อยากมีหุ่นดีแบบง่ายๆ แนะนำให้คบเพื่อนหุ่นดีเอาไว้เลยนะครับ โอเคไหมโอ้ อันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าตั้งแต่ที่ผมมาอยู่ในวงการของการปั้นหุ่นเนี่ยเราสามารถที่จะเอาสุภาษิตนี้มาใช้ให้เกิดผลลัพธ์ดีๆ ได้เห็นผลลัพธ์จริงๆนะครับนั่นก็คือคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลมันอารมณ์เดียวกันเลยนะครับเพราะว่าพอผมเริ่มมาอยู่ตรงนี้ ผมก็จะมีเพื่อนที่รักสุขภาพ เพื่อนที่รักในการออกกำลังกาย แล้วเราก็จะมีเหมือนกับว่าคำแนะนำดีๆ เทคนิคดีๆ ที่เราสามารถให้กันได้ แล้วมันก็จะพากันไปอย่างเงี้ยครับ ไปให้เห็นผลลัพธ์ที่ดี มีหุ่นที่ดี มีหุ่นที่ปัง และมีสุขภาพที่ดีกันไปอีก โอ้โห แทบจะบอกว่าพากันไปทั้งหมดเลยอย่างนี้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะหาเพื่อนกลุ่มนี้ได้ ผมแนะนำเลยครับ เราก็หาในโลกโซเชียลได้ครับ โอ้โห ยุคนี้มันไปถึงไหนแล้ว เราก็แค่หาคนที่แบบว่ามาทำช่องเกี่ยวกับเรื่องของการให้ความรู้และให้เทคนิคและแรงบันดาลใจดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการปั้นหุ่น แล้วเราก็คบคนกลุ่มนี้เป็นกัลยาณมิตรของเราก็ได้นะครับ แม้ว่าเราอาจจะไม่ได้รู้จักกันแต่เราคบกันไว้เพื่อจะได้เห็นแบบว่าโอ้โหเขาเป็นแรงบันดาลใจเขาเป็นไอดอลให้เราแบบว่าให้เดินตามและประสบความสำเร็จในเรื่องของการปั้นหุ่นได้เลยแบบง่ายๆสบายๆทุกครั้งที่เราดูเขาเราได้อะไรดีๆ แล้วเอามาปรับใช้และเห็นผลลัพธ์แบบนี้เป็นต้นโอเคไหมครับ และขออนุญาตเลยนะครับ ยกมือพนมก่อน <laughs> ว่าขออนุญาตเลยนะครับ ขอโทษด้วยถ้าเกิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีการแบบร้องเพลงห่างกันสักพักห่างกันสักพักกับเพื่อนเราบางคนที่แบบอาจจะไม่ได้ชวนเราไปมีหุ่นดีแต่ชวนเราไปมีหุ่นพังนะครับ อย่างเช่นการที่เขาชวนเราไปกินบุฟเฟ่ชวนเราไปปาร์ตี้หรือว่าชวนเราไปเที่ยวอะไรก็แล้ว แต่ที่มันทำให้เราหลุดออกจากโลกของการปั้นหุ่นง่ายอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องห่างกับเขาสักพักนึงหรือแม้กระทั่งช่องโซเชียลต่างๆ นานาที่เราดูอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าเราดูแต่รายการพากินพาเที่ยวพาอะไรที่มันก็จะพาเราหลุดอย่างเงี้ยครับก็ห่างกันสักพักนะกลับมาปั้นหุ่นแล้วกลับมาดูแลตัวเองให้ดีก่อนแล้วเราค่อยกลับไปตามแบบนี้ก็ได้ เพื่อสิ่งที่ดีสำหรับเรานะครับ ถ้ายังไงฝากคลิปนี้แล้วเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ